สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายการลดใช้ถุงพลาสติก เรามาเริ่มกันเลยครับ ผลิตถุงพลาสติก นั้นมีการเผาไหม้ ซึ่งทำให้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามาก แล้วจะลอยสู่ชั้นบรรยากาศนี่แหละเป็นส่วนหนึ่งสาเหตุที่ทำให้โลกร้อน หลังจากที่ถูกผลิตออกมาถุงพลาสติกจะนำไปใช้เพียงระยะสั้น และหลังจากนั้นก็เกิดจากความมักง่ายของมนุษย์ ทิ้งถุงพลาสติกลงในแม่น้ำจะสร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศ ถ้าเราทิ้งถุงพลาสติกลงบนถนน จะทำให้ท่อน้ำอุดตันและเกิดน้ำท่วมขัง ถ้าเราคิดจะเผาถุงพลาสติก จะทำให้โลกร้อนและเกิดเรือนกระจก เพราะการเผาจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา และทำให้เกิดเป็นมะเร็งได้ ส่วนคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน คลิปต่อไปจะเป็นอะไรติดตามชมได้ครับ